ที่มาของโปรเจกต์ Synergy เนี่ยครับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็จริงๆเกิดจากทิศทางของธุรกิจเจียไต๋ค่ะที่ว่าเราอยากให้แบบคิดถึงเกษตรแล้วแบบคิดถึงเจียไต๋
สวัสดีครับผมอย่าเพิ่งปิดไปไหนครับผมที่นี่รายการเจียไต๋วงในนะครับพิธีกรเปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้ผมโอสุวกรนะครับก็จะพาทุกคนนะครับไปซอกแซกเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเจียไต๋นะครับและตอนนี้นะครับเราอยู่ในพื้นที่ยุทธศาสตร์การค้าของเจียไต๋นั่นก็คือพื้นที่บางน้ำเปรี้ยวครับที่นี่เป็นที่แรกที่มีการทำงานระหว่าง BU เพื่อที่เราจะก้าวสู่การเป็น Solution Provider ครับแล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทีม Synergy บางน้ำเปรี้ยวไปกันเลยครับ ถ้าพูดถึงพื้นที่บางน้ำเปรี้ยวนะครับก็ต้องนึกถึงคนนี้เลยครับคุณโมครับสวัสดีครับคุณโมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็อยากจะให้คุณโมช่วยเล่าหน่อยนะครับว่าที่มาของโปรเจกต์ Synergy เนี่ยครับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็จริงๆเกิดจากทิศทางของธุรกิจเจียไต๋ค่ะที่ว่าเราอยากให้แบบคิดถึงเกษตรแล้วแบบคิดถึงเจียไต๋อย่างที่รู้กันค่ะว่าบริษัทเจียไต๋เนี่ยเป็นบริษัทที่เป็น Input Provider นะคะในการส่งมอบตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้านั่นเองค่ะมีตั้งแต่ธุรกิจเมล็ดพันธุ์ธุรกิจปุ๋ยแล้วก็ธุรกิจอารักขาพืชนะคะปัจจุบันค่ะเรามีธุรกิจใหม่ที่เป็นธุรกิจ AdTech นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญที่เราอยากจะโตไปเป็น SolutionProvider อยากจะส่งมอบ Input ของเราอะค่ะส่งมอบผ่านเทคโนโลยีทางการเกษตรให้กับลูกค้านั่นเองค่ะเราก็เลยเลือกที่จะทำ Solution นาข้าวแล้วก็ปักธงไว้เป็นบางน้ำเปรี้ยวเนี่ยเป็นที่แรกค่ะ
อ้าวแล้วทำไมถึงต้องปักธงที่บางน้ำเปรี้ยวครับ
ก็อย่างพื้นที่บางน้ำเปรี้ยวนะคะจริงๆเป็นอำเภอบางน้ำเปรี้ยวอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะโซนนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นนาจัดสรรมีที่นาขนาดใหญ่แล้วก็เกษตรกรครัวเรือนนะคะเขามีประมาณ 9,000 กว่าครัวเรือนทำนาประมาณ 80% นะคะแล้วก็อีกอย่างเนี่ยเรามี partner ที่แข็งแรงอย่างสหกรณ์การเกษตรบางน้ำเปรี้ยวเนี่ยเขาดูแลเกษตรกรอย่างดีเราก็เลยอยากจะลุยในเรื่องของ solution เจียไต๋ในด้านนาข้าวเนี่ยให้ที่เนี่ยสำเร็จก่อนที่เราจะเอาโมเดลบางน้ำเปรี้ยวตรงนี้ค่ะขยายผลให้กับจังหวัดข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นนครนายกปทุมธานีหรือว่าเขตภาคกลางที่เป็นพื้นที่นาข้าวขนาดใหญ่ค่ะ
ทีเนี้ยผมอยากทราบว่าคอนเซปต์ของ Synergy อะครับทำงานยังไงแล้วก็ Synergy ที่บางน้ำเปรี้ยวอะครับแตกต่างจากพื้นที่อื่นยังไงบ้างครับ
ค่ะรูปแบบการทำงานแบบ Synergy นะคะก็เป็นรูปแบบใหม่ของพนักงานบริษัทเจียไต๋เราทั้ง 4 BU ค่ะปกติแล้วเนี่ยน้องๆแต่ละ BU อ่ะก็จะดูแลลูกค้าหรือ dealer sub dealer ของใครของมันค่ะพอมาเป็นพื้นที่บางน้ำเปรี้ยวนี้นะคะเราก็เหมือนไปเป็น tag team ไปเป็นผนึกกำลังเจียไต๋ที่ลงไปดูแลตั้งแต่ dealer sub dealer และเกษตรกรค่ะก็หลังจากที่เราทำงานร่วมกันนะคะก็เลยเกิดเป็นโครงการซาปัวบินได้และก็ซาปัวเคลื่อนที่ค่ะสำหรับโครงการนะคะเราเริ่มจากโครงการซาปัวเคลื่อนที่ก่อนค่ะที่ว่าเรามีกลุ่มลูกค้าเกษตรกรเนี่ยค่ะในพื้นที่ที่เขาสนใจอยากใช้เทคโนโลยีเกษตรหรือที่เป็นโดรนเกษตรเจียไต๋ค่ะพอเราได้คนกลุ่มนี้มาเราเรียกเขาว่ากลุ่มทีมบินเจียไต๋ที่เป็นคน นำ Input ของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยกระต่ายหรืออารักขาพืชเจียไต๋เนี่ยค่ะเอาไปให้บริการครบตั้งแต่การฉีดพ่นการหว่านปุ๋ยพ่นยาอย่างนี้นะคะก็อย่างโครงการซาโปบินได้นะคะถือว่าเราเป็นการเปิดรับสมัครให้ร้านค้าระดับ sub dealer ในพื้นที่นี้นะคะเข้าโครงการซาโปบินได้เราอยากจะผลักดันสินค้าของเราเนี่ยทุก SKU เนี่ยเข้าร้านค้าเราก็เลยมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มทีมบินเจียไต๋นะคะที่เขามีลูกค้าในการฉีดพ่นอยู่แล้วนะคะให้มา connect กับร้านค้าโดยการเป็นเหมือนเซลล์และส่งเสริมในพื้นที่ให้กับร้านค้า sub dealer นะคะร้านค้าไหนที่อยากจะให้บริการครบทั้งวงจรนะคะก็มาเข้าโครงการซาโปบินได้กับเราค่ะ
สุดยอดมากเลยครับเรียกได้ว่าไปครบทุก BU เลยสมกับคำว่าคิดถึงเกษตรคิดถึงเจียไต๋วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณโมด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปดูน้องๆทีม Synergy นะครับว่าทำงานกันยังไงครับไปกันครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับน้องๆทีม Synergy บางน้ำเปรี้ยวนะครับอยากจะให้น้องๆสองท่านนะครับช่วย เล่าประสบการณ์การทำงาน Synergy เป็นยังไงนะครับผมมีความ challenge ยังไงอุปสรรคมีอะไรบ้างครับ
การทำงานนะคะในพื้นที่บางน้ำเปรี้ยวค่ะเป็นพื้นที่นำร่องนะคะที่เราเนี่ยได้มีการทำงานร่วมกันแบบ synergy ค่ะเป็นการวางแผนทำงานร่วมกันค่ะเพราะว่าในพื้นที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นร้าน dealer sub dealer นะคะแล้วก็กลุ่มเกษตรกรค่ะเป็นกลุ่มพื้นที่เป้าหมายเดียวกันค่ะการทำงานร่วมกันของเราเนี่ยก็คือเป็นไปแนวทางเดียวกันค่ะแล้วก็มีการวางแผนนะคะเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายที่เราตั้งกันไว้ด้วยค่ะสามารถทำให้ผลักดันยอดขายของแต่ละ BU ได้ค่ะและอีกทางนะคะเราก็สามารถพูดนะคะใน BU ของเพื่อนๆและก็แนะนำสินค้ากับกลุ่มธุรกิจอื่นๆของทางเจียไต๋ให้กับทางร้านค้าได้ทราบได้ค่ะ
แล้วน้องมิวอะครับ
อย่างของผมนะครับปุ๋ยตากระต่ายครับก็มีลูกค้าร้านค้านะครับที่เราดูแลเป็นประจำอยู่แล้วครับที่อาจจะไม่ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์อารักขาพืชครับผมก็จะแนะนำให้ลูกค้ากลุ่มนี้ครับได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์อารักขาพืชครับแต่ในทางกลับกันนะครับถ้ามีกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนที่เรายังเข้าไม่ถึงครับผมนะครับก็จะได้มีโอกาสนะครับเข้าไปดูแลกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เพิ่มมากขึ้นครับ
ก็ถือว่าเป็นการเติบโตไปพร้อมๆกันเลยนะครับขอขอบคุณนะครับน้องๆทั้งสองท่านที่มาแชร์ประสบการณ์การทำงานแบบ Synergy นะครับเดี๋ยวไหนๆเราก็มาแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูเกษตรกรที่เขาใช้โซลูชันจริงๆจากเจียไต๋นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับไปดูเลยครับ อ้าวพี่ตุ้มครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ก็ ตอนนี้นะครับผมเรามาอยู่กับ ทีมบินเจียไต๋แล้วก็เจ้าของผืนนาแปลงใหญ่ตรงนี้นะครับผมอยากจะให้พี่ตุ้มนะครับช่วยรีวิวหน่อยว่าการที่พี่ตุ้มครับได้เป็นทีมบินโดรนเจียไต๋แล้วก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเจียไต๋ครับทั้งยาทั้งปุ๋ยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ตั้งแต่เป็นนักบินของเจียไต๋ก็คือดีครับผมก็จากต้องไปรอคิว
ครับ
จ้างเขามาเราตัดสินใจซื้อเองอยากฉีดเมื่อไหร่อยากใช้ตอนไหน
ครับผม
เวลามันก็จะเป๊ะๆตามที่เราตั้งใจไว้ทำงานได้สะดวกสบายส่วนผลิตภัณฑ์ของเจียไต๋ปีนี้ผมได้ใช้ปีแรกตั้งแต่หว่านยันเกี่ยวเลยครับก็คือทั้งปุ๋ยทั้งยา
อ๋อ ครับ
ผลผลิตออกมาดีมากครับ
พนักงานเจียไต๋อะครับผมมีได้ลงมาช่วยให้คำแนะนำอะไรเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์บ้างไหมครับ
ก็ลงมาดูแลอย่างดีเลยครับผมเรื่องผลิตภัณฑ์ปุ๋ยยา
ครับ
อธิบายละเอียดตอนนี้ข้าวกำลังเป็นโรคอะไรก็คือเขาจะดูแลอธิบายให้เราจะใช้ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
อ๋อ เรียกได้ว่าดูแลครบวงจรเลย
ใช่เลย
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ยยา
ครับ
ทีมบิน
ครับ
ทุกอย่างครับ
โอ้ถ้าอย่างนี้พนักงานเจียไต๋ของเราได้ยินก็คงจะตัวลอยมากเลยนะครับผม
ครับ <chuckles>
ก็วันนี้นะครับผมขอขอบคุณพี่ตุ้มนะครับที่ช่วยมารีวิวแล้วก็บอกเล่าประสบการณ์ของการใช้ผลิตภัณฑ์เจียไต๋ของเรานะครับ
ครับ ครับ
เป็นไงบ้างครับกับการทำงานของทีม Synergy บางน้ำเปรี้ยวนะครับและนี่ก็คือก้าวแรกของการเป็น SolutionProvider ครับและเรายังมีอีกหลาย Solution ที่กำลังพัฒนาเพื่อที่จะพัฒนาธุรกิจของเราให้เติบโตนะครับครั้งหน้านะครับรายการเจียไต๋วงในจะไป insight เรื่องอะไรพิธีกรคนเดิมหรือเปล่าก็ติดตามกันนะครับผมสวัสดีครับ